I think we all thought that we did the right thing, but it did.
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านรวมถึง FC ช่อง Roung264 channel แล้วก็ผู้ที่เข้ามาติดตามรับฟังรับชมในคลิปนี้ด้วยนะคะ
If
ซึ่งในคลิปนี้ของบัวลักษ์154 วันนี้เรามีตำนานงูยักษ์สมัยสงครามโลกนะคะ จริงๆแล้วในประเทศไทยของเราเองก็มีตำนานลี้ลับเกี่ยวกับงูยักษ์เช่นกัน ซึ่งมีขนาดมหึมาไม่แพ้อนาคอนดาในภาพยนตร์แม้แต่น้อย เพราะที่ทราบมางูตัวนี้สามารถเขมือบคนได้ทีละ 2-3 คนอย่างสบายๆทีเดียว และสถานที่ที่กำลังจะกล่าวถึงนี้ก็เป็นที่อื่นไปไม่ได้ครับ นอกจากจังหวัดกาญจนบุรีนั่นเองครับ ที่ยังคงความอุดมสมบูรณ์ของป่าไม้อันเขียวชอุ่มอยู่ตลอดทั้งปี และมีแม่น้ำแควอันคดเคี้ยวไหลผ่านทำให้ที่นี้ได้รับสมญานามว่าป่าอเมซอนแห่งเอเชียกันเลยทีเดียว คุณลุงปรีชาไมตรีรักษ์ ก็ขอโทษด้วยนะคะที่เอ่ยชื่อ เจ้าหน้าที่อาวุโสของสถานีรถไฟกาญจนบุรี ผู้เติบโตและใช้ชีวิตอยู่ที่กาญจนบุรีมาทั้งชีวิต ปัจจุบันคุณลุงรับหน้าที่สันทนาการบนรถไฟขบวนกรุงเทพน้ำตกไทรโยค ในช่วงเวลาที่เป็นทริปพิเศษวันหยุดที่มีผู้โดยสารเข้ามาเที่ยวชมน้ำตกไทรโยค คุณลุงได้เล่าว่าเมื่อประมาณปีพ.ศ. 2485 ประเทศไทยตกอยู่ในสถานการณ์สงครามโลกครั้งที่สองอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ มีกองทัพญี่ปุ่นเข้ามาในจังหวัดกาญจนบุรีเป็นจำนวนมาก เพื่อทำที่มั่นในการโจมตีทหารอเมริกัน และพันธมิตรในเขตภาคพื้นเอเชีย ด้วยสภาพภูมิประเทศที่เป็นป่าดงดิบหนาทึบทำให้ทางกองทัพญี่ปุ่นเล็งเห็นถึงความปลอดภัยเพื่อการหลบลี้จากกองกำลังฝ่ายตรงข้าม ทหารญี่ปุ่นโหดร้ายมากใช้เชลยศึกที่จับมาได้สร้างสะพานข้ามแม่น้ำแควเพื่อให้รถไฟวิ่งผ่านลำเลียงอาวุธยุทโธปกรณ์ได้อย่างสะดวก ว่ากันว่าก่อนจะสร้างได้สำเร็จนั้น ต้องสังเวยชีวิตเชลยศึกไปร่วมหลายหมื่นคน จะมีคำพูดเปรียบเปรยว่าหนึ่งไม้หมอนรถไฟแทนหนึ่งชีวิตที่เสีย กันเลยทีเดียว หากมีโอกาสลองนับดูครับว่าเยอะแค่ไหน มาถึงเรื่องหลักของเรากันนะครับว่าเรื่องตำนานงูยักษ์ที่เคยมีคนพูดถึงนั้น คุณลุงเล่าว่าสมัยนั้นทหารญี่ปุ่น ได้ใช้ใจกลางป่าจังหวัดกาญจนบุรีเป็นที่มั่นในการทำสงคราม แน่นอนว่าต้องลุกล้ำเข้าไปในเขตของสัตว์ป่าที่อยู่ลึกจนแทบไม่เคยมีชาวบ้านคนใด เคยเข้าไปสำรวจมาก่อน ทั้งในถ้ำซอกหินต้นไม้ต่างๆ นานา ถูกดัดแปลงทำเป็นป้อมปราการพร้อมรบ เมื่อตกกลางคืนก็ได้มีการจัดเวรยามออกลาดตระเวนรอบๆฐานที่มั่น แบ่งเป็นกะ 10-15 คน คอยออกลาดตระเวนทุกคืน แต่แล้วบางคืนกองลาดตระเวนก็กลับมาไม่ครบ หายไปทีละ 2 3 ถึง 5 คน เมื่อออกค้นหาไม่พบ จึงคิดว่าเป็นข้าศึกแอบลอบเข้ามาโจมตี จึงได้จัดเวรยามให้เข้มงวดขึ้นอีกเท่าตัว แต่แล้วก็เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ คือมีทหารหายไปแทบจะ3 คืนต่อครั้ง จนผู้บังคับบัญชาทนไม่ไหว รุ่งเช้าจึงจัดกำลังกองร้อยหลายร้อยออกค้นหาทหารที่หายไป จนในที่สุดก็ได้พบกับถ้ำแห่งหนึ่ง เป็นโพรงลึกมืดและบรรยากาศหนาวเย็น จึงส่งทหารจำนวนหนึ่งเข้าไปดู ระหว่างที่ส่งทหารเข้าไปนั้น ฝ่ายที่เฝ้าดูอยู่ข้างนอก ก็ได้ยินเสียงปืนขึ้น 1-2 ครั้ง จึงทำให้คิดว่าเจอข้าศึก จึงได้ส่งทหารอีกกลุ่มเข้าไปทันที ผ่านไปไม่กี่อึดใจ ทหารเหล่านั้นวิ่งกลับออกมาอย่างไม่คิดชีวิต พลางอุทานว่าสัตว์ประหลาด ผู้บังคับบัญชาและเหล่าทหารที่รออยู่ข้างนอกต่างพากันแตกตื่น ในที่สุดก็มีคำสั่งจากผู้บังคับบัญชาว่าให้เอาระเบิดมาระเบิดถ้ำนี้ซะ ระเบิดจำนวนมากถูกส่งมาระเบิดปากถ้ำปริศนาดังกล่าว โดยเริ่มกดชนวนระเบิดไล่ไปเรื่อยๆ ตั้งแต่ปากถ้ำจนถึงภายในถ้ำอย่างระมัดระวัง และแล้วภาพที่ทุกคนไม่คาดคิดก็เผยอยู่ตรงหน้า เมื่อพบกับงูเหลือมขนาดใหญ่ยักษ์มีความยาวหลายสิบเมตร ความกว้างขนาด ตู้กับข้าวที่อยู่ในครัว กำลังกระเสือกกระสนพาร่างอันสะบักสะบอมเลื้อยออกไปจากถ้ำทหารญี่ปุ่นไม่รอช้าจัดการกระหน่ำยิงไม่ยั้งไปยังงูยักษ์ต้นเหตุของการหายตัวไปของเหล่าทหารลาดตระเวนก่อนที่มันจะขาดใจตายอยู่ตรงนั้นทางทหารได้หั่นเนื้อของงูยักษ์ออกเป็นชิ้นๆเพื่อความสะใจ และเป็นการล้างแค้นให้กับผู้ที่ถูกมันฆ่าชีวิตไปอย่างสาสม หลังจากเหล่าทหารสำรวจถ้ำโดยละเอียดแล้วก็พบว่ามีโครงกระดูกเป็นจำนวนมากไม่ต่ำกว่าหลักร้อยทั้งคนและสัตว์ใหญ่เรื่องราวทั้งหมดจึงเป็นเรื่องเล่าสืบทอดกันมาอย่างยาวนานจนปัจจุบันที่จังหวัดกาญจนบุรี คุณลุงได้เล่าเพิ่มว่าเรื่องดังกล่าวก็ได้ยินเล่าปากต่อปากมาเหมือนกันยืนยันว่าเป็นเรื่องจริงแต่ข้อมูลบางอย่างอาจผิดเพี้ยนไปบ้างตามคนเล่าต่อกันมา เมื่อมีนักท่องเที่ยวทราบว่าคุณลุงเป็นคนพื้นที่ ก็มักจะถามเรื่องนี้อยู่ตลอด ผมเองก็อดคิดไม่ได้เหมือนกันว่า ป่าดงดิบอันสมบูรณ์แบบนี้นั้น จะต้องมีอะไรลี้ลับอยู่มากมาย นอกเหนือจากงูยักษ์ ไว้หากมีโอกาสจะเสาะหาเรื่องลี้ลับครับ กับการเข้าป่ามาให้ชมกันนะครับ จริงอยู่ว่างูอาจกินเพื่อพออิ่ม แต่มันอาจดุร้ายหรือต้องการแก้แค้นมนุษย์ เลยกินคนแล้วคายออกมาเพื่อฆ่ามนุษย์ที่มีกระดูก มนุษย์กองอยู่ในถ้ำก็เป็นได้ มีกระดูกงูตัวนี้หนึ่งท่อนอยู่ที่วัดแห่งหนึ่ง จังหวัดกาญจนบุรี แต่ปัจจุบันได้หายสาบสูญไป เชื่อว่าถูกขโมย เพื่อนำไปขายให้กับพวกคนรวย เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงในสมัยนั้นนะครับ คนเฒ่าคนแก่ท่านเล่าปากต่อปากเหมือนกันหลายคนเลยทีเดียวนะคะ และอีกหนึ่งงูยักษ์ที่ใหญ่ที่สุดที่เคยค้นพบในประวัติศาสตร์ เมื่อนักบินกองทัพอากาศเบลเยียม ได้ถ่ายภาพติดงูยักษ์ในป่าลึกของคองโก ว่ากันว่าน้ำหนักตัวของมันเทียบเท่ากับรถกระบะหนึ่งคันกันเลยทีเดียว เพราะนี่คือตำนานงูยักษ์แห่งคองโก ความลึกลับแห่งผืนป่าในแอฟริกา ถ้าพูดถึงงูยักษ์หลายคนคงนึกถึงงูอนาคอนดาใช่ไหมครับ หรือไม่ก็เป็นไทอันโนโปอาปูยักษ์ดึกดำบรรพ์ที่เคยสูญพันธุ์ไปเมื่อ 60 ล้านปีก่อน แต่เรื่องราวนี้เกิดขึ้นจริงในปี 1959 เมื่อพันตรีเด่นซึ่งเป็นนักบินเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพอากาศเบลเยียม ที่ประจำการอยู่ในคองโก ขณะที่เขากำลังปฏิบัติหน้าที่เดินตรวจการเหนือป่าลึก ดวงตาของเขาก็ไปสะดุดกับบางสิ่งที่ไม่ธรรมดาอยู่เบื้องล่าง บอกเลยว่าสิ่งนั้นไม่ใช่แม่น้ำไม่ใช่ต้นไม้ แต่มันคืองูยักษ์ที่มีลำตัวขนาดมหึมากำลังเลื้อยอยู่ทันใดนั้นเขาก็ไม่กล้าที่จะรีบถ่ายภาพเอาไว้ โดยในขณะนั้นเฮลิคอปเตอร์อยู่สูงจากพื้นดินประมาณ 500 ฟุต หรือราวๆ 150 เมตร ถ้าถามว่ามันใหญ่แค่ไหน ท่านรีเรมี่ได้ยืนยันในภายหลังว่า ถ้าคำนวณจากสิ่งที่เขาเห็นนั้นมันคืองูยักษ์ขนาดมหึมาที่มีลำตัวยาวกว่า 12-15 เมตร มีเส้นผ่าศูนย์กลางลำตัวประมาณ 60 เซนติเมตร และอาจจะมีน้ำหนักมากถึง 1.1 ตันกันเลยทีเดียวนะคะ ซึ่ง ใหญ่กว่างูที่เรารู้จักกันในปัจจุบันหลายเท่า หลายคนเชื่อว่างูยักษ์ในภาพอาจเป็นงูอนาคอนดาหรือสายพันธุ์งูหลามที่ยังไม่มีการค้นพบ แต่สิ่งที่ทำให้มันน่ากลัวคือ ขนาดของมันที่ใหญ่จนเกินธรรมชาติปกติ งูอนาคอนดาที่ใหญ่ที่สุดในโลกจะมีขนาดไม่เกิน 9 เมตร แต่ตัวนี้กลับใหญ่ยิ่งกว่านั้นจนมันกลายเป็นงูที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยค้นพบในประวัติศาสตร์ นั่นก็คือเรื่องราวของงูยักษ์ที่เจอจริง ซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมด้วยนะคะสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
I think we all thought that we did the right thing, but it did.